ใบหอกโบราณนะครับ พอดีได้ต่อจากเพื่อนมานะครับ เพื่อนไม่รู้ว่าเป็นของโบราณ เขาเอาไปทำความสะอาดนิดหน่อย แต่ของผมไปหาข้อมูลมาแล้ว เป็นใบหอกโบราณนะครับ น่าจะอยู่ราวๆที่ รัชกาลที่หนึ่งหรือที่สองที่สาม เพราะว่าใบหอกนี้ เขา